นักวิทยาศาสตร์นะครับพบลูกปลาฉลามน้ำลึกที่หายาก สายพันธุ์ที่มีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะครับ ครั้งนี้พวกเขาเจอมันในนิวซีแลนด์นะครับ สวัสดีครับทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่นะครับทีมนักวิทยาศาสตร์ในนิวซีแลนด์นะครับค้นพบลูกปลาชิเมล่านะครับหรือรู้จักกันในนามของฉลามผี มันเป็นสัตว์น้ำลึกลับใต้ทะเลที่น้อยคนนักจะรู้จักมันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับมันมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะครับโดยสืบเผ่าพันธุ์มาจากปลาฉลามในยุคโบราณยุคไดโนเสาร์นะครับ ฉลามผีนะครับเป็นฉลามที่พบได้ยากนะครับและมีโอกาสที่จะพบเจอลูกปลาชนิดนี้ยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับ โดยครั้งนี้นะครับพวกเขาจับได้ในทะเลที่มีความลึกประมาณ 1.2 กิโลเมตรนะครับใกล้กับเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ครับทีมนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าลูกปลาตัวนี้นะครับเพิ่งฟักออกจากไข่เพราะในท้องมันยังเต็มไปด้วยไข่แดงครับหลังจากที่ปฏิสนธิแล้ว ตัวอ่อนของปลาฉลามผีนะครับจะพัฒนาอยู่ในเปลือกหุ้มไข่ที่แม่ปลาวางไว้ก้นทะเลนะครับและพวกมันจะกินไข่แดงที่อยู่ในไข่จนกว่าจะพร้อมที่จะฟักออกมาเป็นตัวครับฉลามผีนะครับเป็นปลากระดูกอ่อน จึงทำให้มีลักษณะรูปร่างที่แปลกตาครับและบอบบางนะครับ พวกมันไม่ใช่ปลาฉลามที่เราพบเห็นได้ทั่วไป แต่มันเป็นญาติห่างๆของปลาฉลาม และปลากระเบนนะครับ โดยมีวิวัฒนาการที่แยกตัวออกมาจากฉลามเมื่อประมาณ 400 ล้านปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถือว่านานมากๆแล้วนะครับ ฉลามผีนะครับมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ และส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก แต่ก็มีบางชนิดนะครับที่ชอบอยู่บริเวณน้ำตื้นตามแนวชายฝั่งก็มีด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับปลาชนิดนี้นะครับจะชอบอยู่ในน้ำทะเลน้ำลึกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ชีวิตของมันลึกลับครับ มันมีครีบคล้ายปีกนะครับ และมีจมูกค่อนข้างแหลมนะครับ ลำตัวสามารถยาวได้ถึงประมาณ 4 ฟุต หรือประมาณ 1.2 เมตรนะครับ ปลาฉลามผีหรือชิเมเอล่านะครับ มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ พวกมันอยู่ในกลุ่มของปลาที่มีลักษณะคล้ายปลาฉลามยุคแรกนะครับที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่และโดดเด่นมากครับ ซึ่งเติบโตได้ในช่วงของยุคปลาพาลีโอโซอิกนะครับ จากการศึกษาบ่งชี้ว่าดวงตาที่โตของปลาฉลามในยุคแรกเหล่านี้นะครับ มักชอบให้ปลาชิเมเอล่าอยู่ในบริเวณที่มีแสงน้อยและอยู่ในทะเลน้ำลึกนะครับ พวกมันจึงมีชีวิตที่ลึกลับยากที่เราจะศึกษาได้นะครับและไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องราวของมันเท่าไหร่ครับว่ามันกินอะไรอยู่ได้นานแค่ไหนหรือสืบพันธุ์บ่อยแค่ไหนนะครับ รู้แค่ว่าปลาเหล่านี้นะครับมีโครงกระดูกที่ค่อนข้างอ่อน และบ่งชี้ว่าสัตว์ลึกลับเหล่านี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับฉลามและปลากระเบน ซึ่งมีกระดูกอ่อนเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นปลาที่เก่าแก่ที่สุดในมหาสมุทร พวกมันมีจีโนมที่พัฒนาช้าที่สุดในบรรดาของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่เรารู้จักทั้งหมดนะครับ ดวงตาของมันถูกเสริมด้วยชั้นเนื้อเยื่อสะท้อนแสง สิ่งนี้ทำให้ตาของพวกมันดูเหมือนเรืองแสงได้ในความมืด และทำให้ดูเหมือนผีนั่นเองนะครับ แต่เนื้อเยื่อสะท้อนแสงและดวงตาขนาดใหญ่นี้นะครับช่วยให้พวกมันดูดซับแสงได้มากขึ้นในทะเลน้ำลึกที่มืดมิดนั่นเองนะครับ ฉลามผีนะครับมีวิธีการขับเคลื่อนที่ไม่ธรรมดา มันมีครีบที่อกขนาดใหญ่ ซึ่งพวกมันใช้กระพือเพื่อเคลื่อนตัวเองผ่านน้ำนะครับ หางของพวกมันส่วนใหญ่นะครับทำหน้าที่เป็นหางเสือนั่นเองนะครับ พวกมันสามารถใช้เพื่อสร้างความเร็วได้อย่างรวดเร็วครับ เมื่อพวกมันต้องการหลบหนีจากศัตรูผู้ล่านั่นเองนะครับ พวกมันยังมีอาวุธป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งด้านหน้าของครีบหลังของพวกมันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกสันหลังที่ดูดุร้ายนะครับ โดยมันมีร่องที่ไหลลงมาตรงกลางนะครับ และมีต่อมพิษอยู่ที่ฐานครับ ซึ่งอาวุธเหล่านี้นะครับออกแบบมาเพื่อเจาะปากของสัตว์นักล่าที่จ้องจะกินพวกมันนั่นเองนะครับ และมีรายงานว่ามนุษย์ผู้เคราะห์ร้ายบางรายนะครับได้เผชิญกับอาวุธนี้ของมันนะครับ ซึ่งมันสามารถสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสให้คนที่โดนมากเลยทีเดียวนะครับ มันคือปลาฉลามสายพันธุ์โบราณนะครับที่สืบสายพันธุ์และอยู่รอดมายาวนานตั้งแต่ยุคของไดโนเสาร์เลยก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เราก็น่าจะเรียกพวกมันว่าเป็นปลาโบราณได้หรือเปล่า ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ